ถ้าฉันแตะสิ่งไหน ฉันจะเห็นอดีต
อย่าค่ะคุณเนทเดี๋ยวท่านประธานแฟนคุณเนทมาเห็น
ไม่เป็นไรหรอกนะ นางนั่นมาประชุมอยู่ไม่เห็นหรอก ไม่เป็นไรหรอกนะนางนั่นมาประชุมอยู่มันไม่เห็นหรอก
เน็ตคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
อายคือคุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
ยังจะอธิบายอะไรอีกหลักฐานคาตาแบบเนี้ยเราเลิกกันแล้วคุณก็คืนของทุกอย่างที่เป็นของฉันมาด้วย
ไอ คุณฟังผมก่อนไอ ฝากไว้ก่อนนะ
รีบกลับมาเอาคืนละ ฉันเลยใช้ความสามารถนี้เพื่อจัดการกับพวกไม่ซื่อสัตย์กับความรัก
คุณใส่คู่นี้นะคะ
เดี๋ยวผมไปก่อนนะถ้าฟิลกลับมาเห็นน่ะเราจะซวยเอา
เราเจอกันนะคะ
ถ้าฟิลกลับมาเห็นน่ะเราจะซวยเอา
เฮ้ยก๊อตเราเป็นเพื่อนรักกันอะทำไมทำแบบนี้วะ
ฟิลคือ
ไม่ต้องอธิบายแล้วถ้ารักกันมากอะก็ไปอยู่สองคนเลยไป ฝากไว้ก่อนเถอะอีอาราเล่
ฉันได้รับค่าจ้างจากความสามารถนี้
ไปจ้ะน้องสาวเดี๋ยวพี่พาไปแว้น
พี่ไม่กลัวเมียพี่สับได้เหรอคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกอีแก่นั่นมันโง่ตามพี่ไม่ทันหรอกน้อง ไป ไม่ต้องกลัวหรอกแก่นั่นมันโง่ตามพี่ไม่ทันหรอก
นี่ก็ได้ใช่ว่าอีแก่เหรอฮะ
พี่ขอโทษจ้ะเมียจ๋าพี่ผิดไปแล้วจ้า
น้องคะขอบคุณมากนะคะที่ทำให้พี่ตาสว่าง
โอ๊ย
วานิลาเราทำให้ครอบครัวเขามีปัญหาแบบนั้นน่ะมันจะดีเหรอ
ทำไมล่ะนิวเราทำเพื่อความถูกต้อง อีกอย่างเราได้เงินด้วยนะ
แล้ว ถ้าคนพวกนั้นมาเอาเรื่องเราล่ะ
ฉันไม่กลัวหรอก แต่อยู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นิว นิวนิวเธอเป็นอะไรอะนิว นิว นิวไม่มีชีพจรแล้ว เฮ้ย ทำไมเราดูภาพในอดีตไม่ได้เลยอะ นิว นิว ฉันต้องสืบให้ได้ว่าใครทำเธอ
เราขอโทษนะฟิล
นายจะเลือกอะไรอะระหว่างแฟนเราหรือเรา
ฉันก็ต้องเลือกนายอยู่แล้วสิ นายก็รู้ว่าฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงอะ
เราก็เลือกนายเหมือนกัน
นี่มันอะไรกันวะเนี่ยคดีพลิก
น่าจะหลังนี้แหละนะ เอาอาหารมาส่งกับพี่ มีคนอยู่ไหมครับ อาหารวางไว้หน้าห้องนะพี่
หรือว่าจะเป็นเนท ทำไมเราดูภาพในอดีตไม่ได้เลยนะ
ก็เพราะว่าฉันใส่ถุงมือยังไงล่ะ ถ้าฉันไม่ได้สัมผัสผ่านมือ แกก็ไม่สามารถมองย้อนอดีตได้ เสือกเรื่องชาวบ้านนี่นะ อย่าอยู่เลย
อย่า อย่าทำฉันนะ
แกเองสินะ ที่เป็นคนทำร้ายนิว
ก็แกมันเสือกไม่เข้าเรื่อง จริง ๆ แล้วคนที่ควรโดนเนี่ยควรเป็นแกมากกว่า
เรื่องนี้ถึงตำรวจแน่
แกจะเอาหลักฐานที่ไหนมาจับฉันวะ
ฉันว่าฉันมีนะ ออกมาได้แล้วค่ะ คุณตำรวจ
เชิญไปที่โรงพักค่ะ
นี่แก ปล่อยนะเว้ยปล่อย ปล่อย